One UI Home สภาพอากาศ
สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาสอนปิด TalkBack นะวันดีคืนดีผมอ่ะเดินออกไปข้างนอกอ่ะผมจะติดต่อใครผมติดต่อไม่ได้เลยนะแต่ว่า คือ ปัญหาคือเกิดคือผมเข้าใช้โทรศัพท์ไม่ได้นะทุกคนอันนี้ผมจะสอนปิด TalkBack กันนะครับ ไปที่การตั้งค่านะครับทุกคน วาดรูปฟันเฟืองฮะหรือไม่ใช่ดิว่าไม่ใช่ดิ วิธีเลื่อนก็คือใช้สองนิ้วเลื่อนนะ จากบนลงล่างนะฮะ
หน้าต่างแจ้งเตือน 10:48 นาทีโปรแกรมประหยัดอินเทอร์เน็ตเปิดอยู่สัญญาณ Wi-Fi เต็มตำแหน่งปัจจุบันอำเภอนากลางอุณหภูมิปัจจุบัน 23 หน้าต่างแจ้งเตือน 10:48 นาทีโปรแกรมประหยัดอินเทอร์เน็ต
หรือไปที่เปิดการตั้งค่าครับ
โหมดการบินปิดอยู่ปุ่ม 10:48 นาทีโปรแกรม 10:48 นาที 10:48 นาทีโปรแกรมประหยัด เปิดการ 10:48 นาที 10:49 นาทีโปรแกรมประหยัดอินเทอร์เน็ตเปิดอยู่
โอ้โหไอคอนการตั้งค่าไม่มีเลยฮะไปที่ การตั้งค่าฮะแตะไอคอนแอปด้านล่าง
หน้าจอหน้าที่1จาก2
การตั้งค่าครับ
การตั้งค่า
วิธีใช้ก็คือแตะสองครั้งนะฮะ
การตั้งค่า
โอ้แต่คนยังแตะยากเลยเนี่ย
การกล้องถ่ายรูป การตั้งค่า การตั้งค่ากล้องถ่ายรูป
อ๋อไม่ยอมไปให้ผมเลยฮะ
การตั้งค่า การตั้งค่า การตั้งค่า
ไปสิ
การตั้งค่า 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 สองตัวเลือกสำหรับการตั้งค่า
โอ้
กล้องถ่ายรูป การตั้งค่า การตั้งค่าการตั้งค่า การตั้งค่าค้นหา
ในสุดก็มาเข้ามาในการตั้งค่าได้นะครับวิธีใช้ก็คือ ใช้สองนิ้วปัดขึ้นนะฮะหรือเลื่อนขึ้นนั่นเองครับ
แสดงรายการที่3ถึง8จาก35แสดงรายการที่29ถึง35จาก35
ไปมองหาไอคอน การช่วยเหลือการเข้าถึงฮะหรือ TalkBack นะฮะ
อัปเดตซอฟต์แวร์ดาวน์โหลดและติดตั้ง TalkBack เสียงโมโนเมนูช่วยเหลือ
TalkBack นะแต่เข้าไป
การช่วยเหลือการเข้าถึงหาแนะนำสำหรับคุณใช้งาน2ฟังก์ชัน TalkBack
TalkBack
แนะนำสำหรับคุณใช้งาน2ฟังก์ชัน TalkBack
แตะเข้าไป
TalkBack
โอ้
TalkBack หาตำแหน่งขึ้น
เข้ามาได้แล้วนะหาไอคอนเปิดนะ
TalkBack เปิดใช้งานอยู่สวิตช์
โอ้โห
ปิด TalkBack หรือไม่ยกเลิก
หาไอคอนปิดนะ แตะตกลง โหยังแตะไม่ได้เลยแตะตึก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  ไหนไหนลอง เอาทำไงดีฮะทำได้แล้วทำได้แล้ว ลองแตะดูทีนี้ออกมาหน้า ได้แล้ว ไม่ติด TalkBack แล้วนะคะทุกคน สำหรับคลิปนี้ผมก็จบเพียงเท่านี้เลยนะครับสำหรับคลิปหน้าพบกับผมเกรียงหน้าใหม่นะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็เทคนิคการปิดใช้งาน TalkBack นะครับก็มีแค่นี้เลยนะครับสำหรับคลิปหน้าพบกับผมเกรียงหน้าใหม่นะครับสวัสดีครับ
จอหน้าจอแล้วใช้ท่าทางตำแหน่งปัจจุบันอำเภอหน้าโครม เพลโซแอป หัวใจการไฟบวก ปฏิทิน ไรเสียงของโวคาลิเซอร์ไฟเอไลน์เพลการแตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้งาน APK Editor บวกเอไลโครมเอไฟส่วนตัวการแตะสองครั้งเพื่อเอไลน์เพลเสียงของโวคาลิเซอร์วิทยุตัวเสียงของโวคาลิเซอร์การเอเสียงของเอ APK Editor อาริโอ คลื่นเดี่ยวอาริโออาริโอลาแปด ปุ่มขั้นต่ำ